อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของกกตอย่างที่ได้แถลงข่าวเมื่อวานนะครับว่าจะสามารถที่จะรับรองสส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เมื่อไหร่ แล้วก็สามารถที่จะหลังจากนั้นเนี่ยถ้านับหนึ่งถูกปุ๊บมันก็จะมีกรอบกฎหมายนะครับว่าจะเริ่มเรียกประชุมสภาได้เมื่อไหร่เลือกประธานสภาได้เมื่อไหร่แล้วก็เลือกนายกรัฐมนตรีได้เมื่อไหร่แล้วก็จะสามารถที่จะฟอร์มครม.ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้เมื่อมันไม่มีความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากสื่อมวลชนต่างๆที่ประชาชนทั่วไปสามารถหาอ่านได้เนี่ยก็ไปกลางกลางสิงหาบ้างต้นสิงหาบ้างซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าต้องต้องถามถามไปทางกกตว่าถ้าเกิดเปิดออกมาบอกว่ามีตัวเลขออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยก็ต้องรอเวลาว่าในการที่เขาจะรับรองสสเป็นยังไงนะครับแล้วกระบวนการในการแก้ไขปัญหาว่าไม่ให้มีสุญญากาศแต่ในขณะเดียวกันก็มีความเที่ยงตรงในการทำงานเนี่ยน่าจะเป็นในลักษณะแบบไหนแต่ว่าทางหอการค้าก็ได้แสดงมาแสดงเจตจำนงมาว่าอยากจะให้สุญญากาศสั้นที่สุดน้อยที่สุดเพื่อที่จะให้เริ่ม ทำงานในรัฐบาลชุดใหม่ได้อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ หารือกันในห้องห้องประชุมมากกว่านะครับ
พิธาเดินหน้าลุย ขนทีมเศรษฐกิจหารือหอการค้า ถก สิบสาม ประเด็น หวังให้จัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วที่สุด ขืนล่าช้าออกไป อาจจะกระทบความเชื่อมั่นหนัก แม้ต้องเผชิญอุปสรรคขวากหนาม สกัดการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกล ขัดขวางพิธาเป็นนายก แต่นายพิธายังเดินหน้าสร้างความเชื่อมั่นต่อไป ล่าสุดนำทีมเศรษฐกิจพรรคก้าวไกลหารือกับหอการค้าไทย จากนั้นนายสนั่นและนายพิธาร่วมแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน นายพิธากล่าวว่า วันนี้นำทีมเศรษฐกิจพรรคก้าวไกลมาพูดคุยกับหอการค้าและสภาหอการค้า มี สิบสาม ประเด็น ตั้งแต่เรื่องเกี่ยวกับคอร์รัปชัน อี อี ซี การบริหารเศรษฐกิจหมุนเวียน การบริหารเศรษฐกิจชายแดนเป็นต้น นายสนั่นกล่าวว่าเป็นการพบปะที่สร้างสรรค์ เกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ชัดเจน มีหลายเรื่องที่เห็นใจพรรคก้าวไกลที่ต้องทำงานร่วมกับพรรคอื่นๆ ส่วนประเด็นการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนั้น พูดคุยกันมาพอสมควร สองฝ่ายมีข้อมูลแทบไม่ต่างกัน หอการค้าไทยเห็นด้วยกับการขึ้นค่าแรง เพียงแต่จังหวะและอัตราการขึ้นต้องเหมาะสม และต้องคุยกันในรายละเอียดอีกให้มาก ในที่ประชุมวันนี้ยังไม่ได้ฟันธงว่านโยบายการขึ้นค่าแรง หนึ่งร้อย วันแรกจะเริ่มต้นนับหนึ่งวันไหน หากปรับขึ้นทันทีจะเป็นการกระชาก อาจมีปัญหาต่อระบบเศรษฐกิจได้ เรื่องขึ้นค่าแรง ถ้าเราสื่อสารกับสาธารณะอย่างไม่เข้าใจ อาจทำให้ทุกคนโต้แย้งได้ การประชุมวันนี้คุยกันด้วยเหตุและผล มีข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ ไม่ใช่ความรู้สึก นายสนั่นกล่าวอีกว่า หอการค้าไทยเสนอประเด็นเร่งด่วนที่รัฐบาลใหม่ต้องเร่งดำเนินการสามเรื่องได้แก่ หนึ่ง เร่งจัดตั้งรัฐบาลเพื่อให้จัดการทำนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการจัดสรรงบประมาณให้มีความต่อเนื่อง สอง การเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศ สาม เสริมสร้างความแข็งแรงของผู้ประกอบการ